เมื่อคุณจะเดินออกจากในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะรู้สึกอย่างไร คนคนนี้ของคุณเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร ในเมื่อคุณไม่ไปต่อคุณพอแล้ว คุณจะเดินออกมา คุณจะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ เราดูพลังงานไพ่ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร คนคนนี้ของคุณ ในเมื่อคุณพอแล้ว คุณไม่ไปต่อแล้ว เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ คุณจะไม่ไปต่อแล้ว คุณจะเดินออกจากในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะรู้สึกอย่างไร5ใบนะ คนคนนี้เขาจะรู้สึกอย่างไรในเมื่อคุณไม่ไปต่อ มีการทะเลาะกันใช่ไหม คุณสองคนมีกัน ไม่เข้าใจกัน มีความขัดแย้งกัน ห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ ใต้สำรับ เขารู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ในเมื่อคุณจะถอยออกมา คนคนนี้ เขาก็ยังจะรักคุณ เขาก็ยังจะรู้สึกดีกับคุณ เขาไม่ปล่อยคุณไปนะ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขารักคุณ รู้สึกดีกับคุณ สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คุณสองคนมีครอบครัวร่วมกัน คุณสองคนเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ เขาอยากจะให้คุณกลับมาเป็นครอบครัวอันเดียวกันเหมือนครั้งที่ผ่านมา เขาจะไม่ปล่อยคุณไปแน่นอนคนคนนี้ คุณคิดจะถอย คุณคิดจะเดินออกจาก เขาไม่ปล่อยคุณแน่นอน คนคนนี้เพราะเขารักคุณ ความเป็นครอบครัวเขากับคุณ เขายังไม่อยากปล่อยคุณ เขาอยากให้คุณอยู่กับเขา เป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาอยากเฉลิมฉลองกับคุณ เขาอยากรู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้เขายังหวังดีคิดดี รู้สึกดีกับคุณตลอดเวลา คนคนนี้ King of Pentacles คนคนนี้เขาจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณ เขาจะสร้างความลงตัวให้คุณนะ เขาไม่อยากให้คุณถอยออกจากเขา เขาอยากให้คุณอยู่กับเขาต่อไป เขาจะมาสร้างความมั่นคง เขาจะสร้างความลงตัวให้กับคุณ เขาจะดูแลคุณอย่างดี ต่อจากนี้ไป ชาวธาตุดินประสบกันก่อน The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะเจอแต่แสงสว่าง The Sun เรามาขยายไพ่กันนะ ที่ผ่านมาคุณมีการทะเลาะกัน เขาไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน คนคนนี้ เพราะคุณคือ The Empress สำหรับเขา คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่า เขาไม่ปล่อยคุณไปแน่นอนนะ เขายังรักคุณอยู่